สวัสดีค่ะ จะมาบอกเล่าเรื่องราว ที่ประเทศเยอรมันนะคะ บัตรสวัสดิการ ประกันสุขภาพใช่ไหม ที่เขาเรียกบ้านเราอะ หรือว่าไม่รู้นะ ประกันสังคม ตัวเนี้ยเป็นบล็อกฟัน เบิกฟรีนะคะ ปีหนึ่งสองครั้ง ก็เบิกมาใช้ทุกปีเนาะ ฟันก็จะได้สวย แข็งแรง ยังครบทุกซี่ เดี๋ยวใส่ให้ดู ก็คือทำความสะอาดก็ง่ายเนาะ ใส่ไปแล้วก็เหมือนฟันเราเลยนะ ที่เยอรมันก็มีอะไรดีๆเยอะนะคะ